อ้าวนับนี้มีเลขอะไรบ้าง
แต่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 ว่ามีมีมีลูกไก่แก ลูกไก่
รูปไก่ รูปอะไร
แม่ไก่
แม่ไก่แล้ว
ควาย
ควาย
แต่ช้าช้า ชอบมันมัน
หมีหมีหมีเนี่ย
มัน อะไรบ้างมันก็อยู่ก็
ครับ
ชอบมันก็เห็นควายมันก็เลย
เดี๋ยวก่อนป้าไปป้าป้าไปดูควายนะใจแม่แม่แม่จอยว่างๆป้าไปดูควายปัตตลุงดีไหม
ฮะ
ป้าไปดูควายปัตตลุงดีไหม
เตะเตะเตะมันใคร
ที่บ้าน บ้านแม่แม่เท้าบ้านบ้านบ้านทวดนู่นเลย
มันปวดเหรอ
ใช่
มันปวดเตะเตะเตะใบใบใบเบงก็เลยให้ให้ให้ ให้พี่ว่ากับกับ กับบังกับกับ กับพี่อ้วนเหรอ
ไม่ใช่
ที่ไหน
นั่นที่หน้ามอมเดโดเนาะอ่านี่อะไรบ้างมันนับเด็กนับตกไม้ หืมนับตกไม้ อ่าตอนไหนใจลา
เดียว